นี่ครับ พัดลมอาตารินะครับ ตอนนี้ผมจะล้างนะ แล้วก็จะรีวิว จุดเสีย ของพัดลมยี่ห้อนี้ นะ คือฐานล่างนี้ คือฐานล้อนี้ นะ ไม่มีความแข็งแรงนะจุดฐานล้อนี่นะไม่มีความแข็งแรง นะครับ เดี๋ยวเราจะมา ล้างกัน ครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ซื้อมา ตอนเดือนเมษายนนะครับ นะ ซื้อมาตอนเดือนเมษา จะมีรู ระบายน้ำอยู่ข้างล่างนะ รูปล่อยน้ำอยู่ข้างล่าง ถ้าจะล้างก็ต้องเปิดออกอย่างนี้นะถึงจะล้างข้างในได้ <coughs> นะ ดูกันใกล้ๆ เห็นไหมครับ นี่พัดลมนะ นี่ มี มอเตอร์ขนาดใหญ่นะ ใบพัดจะเป็นลักษณะนี้นะ ใบพัดของเขานะเนี่ย ถามว่าแรงไหมแรงนะครับนี่โครงสร้างภายในนะระบบดิจิตอลจะอยู่ข้างบนนี่นะ นี่นะ ระบบดิจิตอลจะอยู่ข้างบนนี้ นี่นะ ก็จะมีแผงวงจรแผง ควบคุมก็จะอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะ นะ เขาเรียกอะไรกันบ้างผมก็ไม่รู้นะ ไม่มีอะไรไม่รู้ตัวใหญ่ดำๆตรงนี้อยู่อันหนึ่ง แค่นี้นะครับ พัดลมฮาตารินะ ตรงนี้ผมจะล้างแล้วผมจะรีวิวให้ดู ว่าฐานล่างเป็นยังไงนะ นี่คือด้านหน้า นะก็จะมี มีตัวบอกระดับน้ำนี่นะ นี่คือด้านหน้า ตัวนี้จะเป็นตัว ตัวบังคับ ตัวปรับลม นะปรับทิศทางลมนี่นะ เอาลง อันนี้นะอันนี้เป็นระบบ อัตโนมือนะนี่ ปรับทิศทางลมเอาขึ้นบนเอาลงล่างอย่างเงี้ยนะ นี่นะ นี่เดี๋ยวผมจะแกะล้างหมดวันนี้นะ เนี่ย มีแค่นี้ อันนี้แผงวงจรจะอยู่ตรงนี้ อันนี้ผมเอา แผ่น โฟมมาปิดเพราะว่าแมวมันชอบขึ้นกระโดดมาเหยียบแล้วมันจะปิด เวลาเรานอนกลางคืนนะ มันจะมาปิดให้เราอัตโนมัตินะให้เหมียวมันขี้ดื้อนะ มันดื้อนะเหมียวตัวนี้นะ <laughs> แมวที่บ้านมันชอบกระโดดขึ้นข้างบน นี่ น้ำค่อนข้างออกช้า ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร อ๋อ มันมีแมงเข้าไปตายในนี้ ผมว่าทำไม น้ำมันเสียเร็วจัง ผมกำลังดูว่า ถ้าผมถอดพัดลม ถอดมอเตอร์ แล้วผมต้องถอดปลั๊กไฟอะไรออกบ้าง ผมจะแกะชุดหน้าล้าง เนี่ยผมจะแกะชุดหน้าล้างไม่รู้ว่าต้อง แกะยังไงบ้างนะเดี๋ยวดูก่อน อันนี้ผมก็จะใช้ ซันไลซัน น้ำยาล้างจาน เอาฟองน้ำ ไม่แกะแล้วครับ ล้างอย่างนี้เลย ยังไงก็น่าจะแกะนะ นี่ครับ เรียบร้อย นี่ครับ นี่คือจุดเสีย ของพัดลมรุ่นนี้นะฮะ นี่ครับล่างสุดนี่แตกแล้วนะ นี่เห็นไหม เพื่อนๆเห็นชัดไหมครับ ตรงนิ้วผมนี่ผมเอา เอ่อ ทิชชู่ พันพันพันแล้วก็หยอดกาวตาช้างแล้วก็ตรงนี้ หยอดกาวตาช้างเพราะว่าตรงนี้มันหักแล้ว สาเหตุที่มันหักเดี๋ยวผมจะถอดข้างนี้ให้ดู เนี่ย แกนตัวนี้มันหลวม นะแกนตัวนี้มันหลวม นี่คือข้อเสียของพัดลม อาตาริรุ่นนี้นะครับ แล้วพอมันหลวมปุ๊บเราใส่น้ำหนัก เราเข็น ย้ายเคลื่อน แกนมันโยกได้ มางัดกับตัวนี้ทำให้ มันแตก อันนี้ผมเอา เทปพันเกลียว นะ ผมเอาเทปพันเกลียวพัน นะเนี่ย ผมเอาเทปพันเกลียวพัน แล้วมันแน่น นะ เนี่ย ตอนนี้มันก็เริ่มนั่นไปแล้วเดี๋ยวจะต้องพันเพิ่ม เนี่ย พันให้มันแน่น ถ้าเพื่อนๆซื้อรุ่นนี้ไปนะ ของ อาตาริ อันดับแรกเลยที่เพื่อนๆต้องทำนะ นะ อันดับแรกเลยที่เพื่อนๆต้องทำคือ ซื้อเทปพันเกลียวมาอีกหนึ่งม้วน นะ ซื้อเทปพันเกลียวมาอีกหนึ่งม้วน แล้วก็มาพันแกนนี้ ให้มันแน่นเลย แล้วจะไม่แตกเหมือนของผมข้างนี้ นะ ผมว่าไอ้ของเพิ่งซื้อมาใหม่ได้ ซื้อเดือนเมษานะปีเนี้ยปีเนี้ย ปีหกสี่เนี่ยเดือนเมษา ก็มาเข็นเข้าเข็นออกเติมน้ำเพราะสายยางอยู่นอกบ้าน ก็เข็นออกมาเติม เราเติมในบ้านมันจะเปียกนะ ก็เข็นออกมาเข็นเข้าเข็นออกเข็นเข้าเข็นออก ปรากฏว่าหัก นะแล้วผมก็เลยมาดูผมมาวิเคราะห์ดูเอ๊ะมันทำไมมันหักอะไรเงี้ย อ๋อเป็นว่าว่า ข้างบนตรงนี้ นะ นี่กล้องอยู่นี่นะ นะ ข้างบนตรงนี้จะมีแหวนเห็นไหมเพื่อน นะเพื่อนๆนะ ข้างบนตรงนี้เขาจะมีบ่าแล้วก็มีแหวน เนี่ยเขาจะปาดเป็นร่องแล้วก็จะมี มีแหวนกลมๆใส่ไว้ไม่มีประโยชน์นะครับ อันนี้มันเข้าไป พอดีกับรูข้างในรูข้างในมันเล็กแต่รูข้างนอก มันใหญ่ นะ ตัวนี้ล็อกแน่น แต่แกนนี้ ไม่แน่น มันก็ดิ้นเวลาเราเข็น ทำให้บ่า ทำให้บ่ารูมันแตก นะ นะครับนี่คือข้อเสีย ส่วนอื่นๆ ก็โอเคครับพัดลมใบพัดใหญ่ นะ ถามว่าเปิดเบอร์ ถ้า อากาศไม่ร้อนมากหรือว่าเปิด ช่วยในห้องแอร์ ดีนะครับ แต่ถ้าอย่างร้านผมเนี่ยเป็นร้านขายกับข้าวเปิดโล่งนะ เปิดเบอร์สามก็ ไม่เย็นเท่าไหร่เหมือนกับเราเปิดพัดลมเบอร์สามที่บ้านเราทั่วไปอะนะ แต่ถ้าเปิดเบอร์สี่เบอร์ห้าโอเคเพราะตัวนี้มันเปิดได้ห้าระดับนะมี ตัวเร่งมีตัวเปิดปิดได้ห้าระดับหนึ่งถึงห้าเปิดเบอร์สี่เบอร์ห้า เบอร์ห้าก็แรงไป แต่ถ้าเราตั้งไกลๆเปิดเบอร์ห้าก็โอเคแต่ถ้าเราอยู่ในห้องนอน นะ เปิดเบอร์สาม ผมคิดว่าไม่เย็น ก็เหมือนเราเปิดพัดลมธรรมดาเนี่ย ไม่เย็น แต่ถ้าเราเปิดเบอร์สี่โอเค เย็นนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้นะครับสำหรับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ